ช่วงนี้ PM 2.5 เนี่ยค่อนข้างสูงนะครับสูงเกือบทุกวันเลยนะครับผมก็เลยอยากจะชวนคุยนะครับคลิปนี้เป็นเรื่องของการปฏิบัติตัวนะครับในช่วง PM 2.5 นิดหนึ่งเริ่มจากสิ่งที่เชื่อว่าทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับก็คือเรื่องของ mask นะครับ N95 นะครับอันนี้ผมไม่ใส่ก็เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับพยายามอยู่ในตัวอาคารนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็มีเครื่องกรองอากาศนะครับที่มีเป็น HEPA filter แต่ที่อยากจะโฟกัสเป็นพิเศษในคลิปนี้นะครับเป็นเรื่องของการกินนะครับเพราะว่าการกินอาหารที่ดีกับสุขภาพเนี่ยส่วนหนึ่งในทางทฤษฎีเนี่ยมันอาจจะช่วยลดผลเสียที่จะเกิดขึ้นจาก PM 2.5 ได้ ทีนี้อธิบายนิดหนึ่งนะครับว่ามันไปเกี่ยวข้องได้ยังไงนะครับการกินไปเกี่ยวข้องกับ PM 2.5 ได้ยังไง คร่าวๆนะครับก็คือต้องเข้าใจว่าตัว PM 2.5 เนี่ยมันเป็นอนุภาคที่มีขนาดเล็กมากถูกไหมครับมันสามารถที่จะเข้าทางเดินหายใจเราได้นะครับแล้วก็ทะลุทะลวงเข้าไปนะครับแล้วไปก่อให้เกิดการอักเสบขึ้นก็คือตัวมันเนี่ยไปกระตุ้นภูมิคุ้มกันเนี่ยให้ทำงานมากผิดปกติได้ ทีนี้เมื่อภูมิคุ้มกันของเราทำงานมากผิดปกติมันก็จะมีการสร้างพวกอนุมูลอิสระต่างๆออกมา แล้วผลเสียที่เกิดขึ้นจาก PM 2.5 เนี่ยมันจะมาจาก2กลไกนี้เป็นหลักก็คือเรื่องของภาวะการอักเสบในเลือดนะครับอักเสบทั่วร่างกายเนี่ยนะครับกับตัวอนุมูลอิสระหรือที่เรียกว่า oxidative stress เนี่ยนะครับ ในทางการแพทย์เนี่ยเรารู้มานานนะครับไอ้2กลไกเนี่ยมันเป็นเรียกว่าเป็นต้นตอหรือเป็นสาเหตุของโรคหลายโรค มากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคระบบทางเดินหายใจต่างๆนะครับเรื่องของโรคปอดนะครับคนที่เป็นภูมิแพ้อยู่แล้วนะครับเป็นโรคหอบหืดอาการจะกำเริบได้การอักเสบก็ยังไปเพิ่มความเสี่ยงของโรคเส้นเลือดหัวใจตีบนะครับหรือว่าเรื่องของ stroke นะครับก็คือเรื่องของเส้นเลือดหัวใจเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงสมองเนี่ยมันตีบหรือมันแตกนะครับนอกเหนือจากนี้ก็ไปเพิ่มความเสี่ยงของโรคมะเร็งหลายๆโรคนะครับเกี่ยวข้องกับโรคอ้วนนะครับเกี่ยวข้องกับโรคสมองเสื่อมต่างๆนะครับที่พบได้ในคนสูงอายุแล้วในทางทฤษฎีเนี่ยก็มีอาหารหลายอย่างนะครับที่สามารถต้าน2กลไกนี้ได้นะครับเรื่องของการอักเสบนะครับกับเรื่องอนุมูลอิสระอาหารเหล่านี้เนี่ยก็อย่างที่รู้จักกันทั่วไปดีนะครับพวกผักผลไม้ต่างๆนะครับโดยเฉพาะพวกผักใบเขียวนะครับผลไม้ที่มีสีต่างๆนะครับพวกนี้ก็จะมีสารต้านอนุมูลอิสระนะครับหรือเป็นเรื่องของพวกข้าวกล้องก็ได้นะครับพวกธัญพืชที่กินเขาเรียกว่าเป็นโฮเกรนทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับ มันก็มีพวกสารต้านอนุมูลอิสระด้วยเหมือนกันพวกถั่วเปลือกแข็งต่างๆนะครับอัลมอนด์นะครับวอลนัทนะครับเป็นมะม่วงหิมพานต์นะครับ เม็ดฟักทองนะครับหรืออย่างเครื่องดื่มนะครับพวกกาแฟนะครับถ้าเป็นกาแฟดำช่วงเช้าก็ดื่มกาแฟดำนะครับชาเขียวนะครับอย่างผมเนี่ยผมก็ดื่มน้ำขิงผสมขมิ้นชันเนี่ยนะครับซึ่งอาหารและเครื่องดื่มเหล่านี้นะครับก็อาจจะช่วยลดความเสียหายนะครับที่จะเกิดขึ้นจาก PM 2.5 ได้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับและช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันหน่อยนะครับ